ไม่ต้องวิเคราะห์ผมจัดให้แล้วนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับพอดีว่าไปเที่ยวช่วงสงกรานต์นะครับก็เลยไม่ได้อัดคลิปเลยนะครับก็กราบขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับก็มีสามตัวที่น่าสนใจมาฝากนะครับในวันนี้บอกได้คำเดียวว่าเตรียมรอรับความสดชื่นกันได้เลยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับใครนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องนอกเหนือจากตัวหน้าช่องที่ผมคัดสรรมาเป็นทัศนะให้เนี่ยก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆครับไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์จะเจอกับคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัวรับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนตามเจอกันได้ครับสำหรับวันนี้นะครับสามคู่ที่น่าสนใจนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับสำหรับคู่แรกนะครับก็มองไปที่คู่ของ Norwich City นะครับพบกับทางด้านของ Portsmouth สำหรับคู่นี้นะครับผมมองไว้อยู่สองทางเลือกนะครับทางเลือกแรกนะครับก็คือมองทางด้านของ Portsmouth ส่วนทางเลือกที่สองนะครับก็มองในเรื่องของสูงแต่ถ้าต้องให้เลือกจริงผมคิดว่าสูงดูจะน่าสนใจมากกว่านะครับเพราะว่าทางด้านของ Portsmouth เองนะครับถึงแม้ว่าวันนี้นะครับจะ รับบทเป็นผู้มาเยือนก็จริงนะครับแต่ในเรื่องของการป้องกันกำแพงเนี่ยก็คาดหวังกับพวกเขาได้แต่ทว่าครับกระแสภายในในวันนี้นะครับเป็นทางด้านของ Norwich City นะครับที่มีกระแสภายในที่ค่อนข้างน่าสนใจมากกว่านะครับแถมวันนี้ก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับก็เลยไม่กล้าไปทางด้านของพอร์ตมัสสักเท่าไหร่นะครับแต่ที่เลือกไปสูงในวันนี้ก็เพราะว่าทั้งสองทีมนะครับก็ถือว่าศูนย์หน้าเนี่ยนะครับก็คาดหวังในเรื่องของการมีประตูได้นะครับและสถิติที่เคยเจอกันมานะครับคู่นี้ต้องบอกได้เลยว่าเจอกันทีไรนะครับมักจะมีไม่ค่อยถึงสามลูกแต่ทว่าวันนี้กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับกระแสสูงด้านน่าสนใจนะครับและช่วงนี้ฟอร์มศูนย์หน้านะครับก็ทำประตูได้อยู่เรื่อยๆเนี่ยผมมองว่าวันนี้ทั้งคู่มาเจอกันผมมองว่ามีโอกาสถึงสามลูกอย่างแน่นอนและในวันนี้เองนะครับกระแสสูงคู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากผมจึงมองว่าไม่ว่าใครนะครับจะเก็บชัยชนะไปได้ในค่ำคืนนี้นะครับแต่ยังไงสามลูกก็ต้องมีเห็นอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจัดหนักจัดเต็มสูงปี๊ดไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนจัดไปครับมาต่อคู่ที่สองกันเลยนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับพบกับทางด้านของคาร์ดิฟซิตี้สำหรับคู่นี้นะครับผมขอแนะนำให้มองไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับในกำแพงครึ่งควบหนึ่งช่วงตัวกันได้เลยครับต้องบอกได้เลยว่าถึงแม้ว่าผลงานสามนัดที่ผ่านมาของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับจะจบด้วยผลแพ้ทั้งสามนัดก็จริงนะครับแต่ทว่าครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองนะครับผมมองว่ามีโอกาสเรียกความมั่นใจกลับมาได้อย่างแน่นอนนะครับและกำแพงวันนี้ที่เปิดมาแล้วก็กระแสภายในเองเนี่ยนะครับทางด้านของเชฟฟิลด์วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลมากๆด้วยบวกกับนักเตะที่ที่เจ็บไปเนี่ยนะครับก็เริ่มกลับมาในบางตำแหน่งบ้างแล้วนะครับโดยเฉพาะศูนย์หน้าอย่างแคมเบลนะครับก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับในค่ำคืนนี้นะครับและวันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยกระแสเนี่ยวันนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะ balance และสมเหตุสมผลมากๆเนี่ยแล้ววันนี้มาเจอกับทางด้านของคาร์ดิฟซิตี้เนี่ยซึ่งคาร์ดิฟซิตี้เองนะครับก็ฟอร์มเนี่ยนะครับก็ถือว่าคาดหวังได้ยากเนี่ยผมมองว่ายังไงในวันนี้ทางด้านของเชฟฟิลด์ยังไงก็มีหนึ่งลูกให้เห็นอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วจัดหนักจัดเต็มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในกำแพงครึ่งควบหนึ่งช่วงตัวจัดไปครับมาต่อคู่ที่สามคู่สุดท้ายกันเลยนะครับออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับพบกับทางด้านของลีดยูไนเต็ดสำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าลีดเนี่ยนะครับมีฟอร์มที่ค่อนข้างดีกว่าโดดเด่นกว่าอันดับตารางคะแนนดีกว่านะครับตัวผู้เล่นค่อนข้างเหนือกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของกำแพงที่เปิดมาวันนี้นะครับก็ถือว่าเปิดมาค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับแต่ก็ ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงอยู่นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าถึงแม้ว่าลีดจะดูเหนือกว่าหลายๆขุมก็จริงนะครับแต่วันนี้รับบทเป็นผู้มาเยือนมาเจอกับทางด้านของออกฟอร์ดยูไนเต็ดเนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่ามันก็เป็นงานที่ยากสำหรับพวกเขาอยู่เหมือนกันเพราะว่าทางด้านของออกฟอร์ดเองผลงานในช่วงสามนัดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆบวกกับกระแสภายในในวันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าจับต้องมากๆเลยนะครับซึ่งผมก็ต้องบอกได้เลยว่าถ้าจะเน้นไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสออกได้หลายทางอยู่เหมือนกันนะครับแต่ทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยผมมองว่าสูงดูจะน่าสนใจมากกว่านะครับในไหนทางด้านของลีดนะครับก็บังคับให้ถึงสองประตูอยู่แล้วนะครับและทางด้านของออกฟอร์ดเองวันนี้ก็ได้เล่นในบ้านนะครับต้องบอกได้เลยว่าฟอร์มดีมากเนี่ยและในเรื่องของกระแสเองนะครับก็ไม่ได้ดูเป็นรองทางด้านของลีดยูไนเต็ดสักเท่าไหร่นักเนี่ยผมมองว่าก็มีโอกาสที่จะสามารถทำประตูใส่ทางด้านของลีดยูไนเต็ดได้อยู่เหมือนกันผมจึงมองว่าคู่นี้ไม่ว่าใครจะเก็บชัยชนะไปได้แต่ยังไงสามลูกก็ต้องมีเห็นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วครับจัดหนักจัดเต็มสูงปี๊ดได้เลยครับกระแสสูงก็น่าสนใจมากด้วยรับรองว่าวันนี้ยังไงสามลูกก็ต้องมีอย่างแน่นอนจัดไปที่สูงเต็มเวลากันได้เลยครับและนี่นะครับก็คือทัศนะหน้าช่องนะครับที่หยิบยกมาให้แยกเน้นกันในวันนี้ใครชอบก็ตามมาแล้วกันครับส่วนใครนะครับอยากได้มากกว่านี้นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวตามมาเจอกับผมได้ในครอบครัวแล้วกันง่ายๆไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์จะเจอกับคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัวรับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนตามเจอกันได้ครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ